โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile กันอีกแล้วเนาะ และวันนี้นะครับผมเราอยู่ในช่วงแนะนำ perk ลง rank EP ที่ สี่ แล้วนะครับผมเนาะ อย่างที่ผมบอกไปใน EP ที่ สาม นะครับผมเออลิ้นพัน <laughs> ลิ้นพันอีกแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกไปใน EP ที่ สาม นะครับผมว่าเป็นเซต perk สายจู๊กแต่ว่าเป็นแบบที่ สอง นะครับผมนะเออ ก็ผมจัดไว้ให้แล้วเนาะเป็นเซต perk นี้นะครับผม มีฮิวตัวเองนะครับผมมีลุกเองมีต่ายยากนะครับผมแล้วก็แทงหลักนะครับผมนะ คลิปที่แล้วก็ไม่ได้แทงหลังนะครับผมนะเออไม่ได้แทงพลาดหรืออะไรนะเออไม่ได้แทงเลยนะครับผมนะเออประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา map ไปด้วยแล้วกัน ตอนนี้เอาไฟฉายไปเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ add-on อะไรดีเอ่ย อันนี้แล้วกัน ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้ เอาไปสองอย่างเลยก็แล้วกัน <laughs> ปกติผมไม่ค่อยเอา add-on อะไรพวกนี้ไปนะเออผมงก <laughs> ก็ มาเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผม มาแล้วครับผมมา เซต perk สายจู๊กในแบบที่สองนะครับผมมันจะดีกว่าแบบที่หนึ่งยังไงเนาะ ก็ อันนี้ขอบอกก่อนเลยว่า ถ้าใช้เซต perk สายนี้นะเออมันจะไม่ค่อยลำบากเพื่อนเท่าไหร่นะครับผมเนาะ ถามว่าเอามาลง rank ได้ไหมได้นะแต่ว่า มันก็ อุ้ยไอหย่อยว่ะ มาโซโล่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้ครับผมแต่ว่าเซต perk ที่เหมาะกับโซโล่เนี่ยเดี๋ยว ผมจะทำมาแล้วกันไม่รู้ว่า EP ที่ห้าจะได้ทำให้ดูหรือเปล่าถูก EP วะ EP ที่ห้าเออเออเออนั่นแหละ ฆาตกรเจอคนเร็วมากนะเราต้องรีบปั่นไฟละไม่งั้นแตกแถมเป็นไอหย่อยด้วย แล้วมันมาหาผมได้ไงวะ ผมจะปั่นไฟอยู่ดีๆ ฆาตกรค้อนว่ะ ก็หน้าต่างมีป่ะน่ะ ไม่กลัวไม้ อุ้ย ตีของตกแล้วทำไมเมื่อกี้มันไม่ใช้ค้อน เอ้ยไม่ใช่ใช้ค้อนทำไมเมื่อกี้มันไม่ใช้นี่อะไรวะใช้เลื่อยผมก็แตกแล้วนะเมื่อกี้ อะไรของเขาวะ ทำไมเขาไม่ใช้ไอ้นี่วะ ถ้าเมื่อกี้ผมเออเขาใช้อะไรวะใช้เลื่อยเออถ้าใช้เลื่อยผมแตกไปแล้ว แต่ผมไม่รู้เขาถ้าผมไม่รู้เขาว่าทำไมเขาไม่ใช้ โดนปะ ไม่ได้วะ นึกว่าทัน สวยๆเพื่อน สวย <laughs> สวยเพื่อนบอกสวย ถ้าฆาตกรกลัวแทงหลังเราก็จะสามารถลุกเองได้นะครับผมแต่ว่าลุกเองได้รอบเดียวนะเออ ก็ตายยากก็ไว้ เล่นในจังหวะที่สองนะครับผมอะไรประมาณนี้ หวังว่าคงไม่เฝ้านะไอ้หยอย ฆาตกรบอกแบบนี้ไม่ได้เรียกเฝ้าแบบนี้เรียกโซน <laughs> เขาโซนเขาโซน เดี๋ยวมีคนคอมเมนต์อ่ะแบบนี้ไม่ได้เรียกเฝ้าแบบนี้เรียกโซน น้องๆบอกโซนเครื่องเหรอพี่ไม่โซนเสาเนี่ย <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยฮิวเลยได้ป่ะ ถ้าฮิวเร็วก็ฮิวเลย ตอนนี้ต้องรีบปั่นไฟจริงๆนะ <laughs> เกมสถานการณ์เกมไม่ค่อยดีแล้ว โดนบาร์บีคอนแน่ๆผมบอกเลย คนนี้เขาไม่ค่อยใช้เลื่อยนะไม่รู้ว่าเป็นอะไร จริงๆถ้าใช้เลื่อยตอนที่เล่นแรกๆตรงจังหวะแถวๆเนี้ยคือผมแตกแล้วนะ ผมพูดเลย แต่เขาใช้ค้อนเขาเลือกที่จะใช้ค้อนตีเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับผม มีใครไปช่วยไหมนะ เดี๋ยวผมปั่นให้ก่อนเครื่องนี้ ใครที่บอกว่าเรากด skill check แทงหลังไม่ค่อยโดนอ่ะกดพลาดบ่อยมากทำยังไงดีปั่นไฟบ่อยๆครับเพราะว่า skill check มันคล้ายๆกัน มันคล้ายนะไม่ได้เหมือนนะ มันคล้ายๆกันนะครับผมแต่ว่าถ้ากดฝึกบ่อยๆเนี่ยกด skill check ในเครื่องปั่นไฟบ่อยๆเนี่ย ต้อง มีสักวันอะที่เรากดแทงหลังโดนอย่างแม่นยำแน่นอนครับผมอย่าไปล้นมากตอนกดแทงหลังอะรู้สึกโล่งๆเข้าไว้ครับผมเราจะได้เล่นได้ดีเลยนะ ผมผมไปช่วยจังหวะเนี้ย มีคนแยกไปปะวะ ไปไปไปเพื่อน แบบนี้ไม่ได้แบบนี้แตก โอเคบอลโลไทม์สวย แบบนี้ไม่ดีเลยอ่ะผมบอกเลย ต้องรีบด่วนๆ มันเห็นเปล่าวะสรุป เพื่อนรอก่อนใจเย็น มันเอาตายแน่หย่อยอะ วิ่งแล้วเพ่น ไปล่อคนหนึ่งผมโดนไปเสาแรก ไอ้นั่นจะตายแล้วอีกอีกทีหนึ่งอะ เมื่อกี้มันปั่นเก็บไว้เครื่องตรงนู้นอีกเครื่องหนึ่ง ไม่เชิงปั่นเก็บว่ะยังปั่นไม่เสร็จเลยได้ครึ่งหนึ่ง อาจจะมานะฆาตกร เห็นผมปะวะ น่าจะเห็นปะระยะประมาณนี้ โอเค มีคนไปช่วยแล้ว เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้ก่อน คือจริงๆอ่ะ เราไม่ต้องรีบช่วยก็ได้นะ เสาแรกอ่ะ ใกล้ๆแบบเฟสสองค่อยรีบไปช่วยนะครับผม เพราะว่า รีบช่วยไปก็ไม่มีผลเนาะ ให้เขาเรียกว่าอะไร ให้ยื้อระยะเวลาไปก่อนอ่ะ ไม่ต้องรีบช่วยเพราะว่ายังไง เอ้า ไฟฉายผม ไฟฉายผมปะโทษ ไฟฉายผมอันไหนวะ อันนี้ปะ เออ ไฟฉาย ไม่ใช่ ไฟฉายผมอันเมื่อกี้นี่ ผมใส่ add-on มา โดนขโมยไปอีกแล้ว <laughs> นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ผมไม่อยากเอาไฟฉายมานะครับผม โอเค เสาสอง ไอไอไอเมกอะยังยังยังไม่โดนแขวนเลยมั้ง มันล้มไปอย่างเดียว เพื่อนรอก่อนนะ ถ้าคนที่เทรดต่อไปควรจะเป็นไอเมกเว้ย เพราะว่ามันเสาสองไง ให้มันไปเทรดก่อน มันต้องไปจุกอะเดี๋ยวผมไปช่วย หรือยังไงก็ได้ ผมรอให้ก่อนแล้วกันอย่างนั้นอะ ไม่ได้ ไล่ไม่สุด มันรู้ว่าผมดึง เพื่อนแตกอย่างนั้นอะ ไอเมกบล็อกดิ ไม่บล็อกเหรอ Borrowed Time ไม่มี ผมไม่รู้ว่าผมจะส่องไฟฉายโดนหรือเปล่า รอไปก่อน รอไปก่อน ไม่ดีแล้วแบบเนี้ย ฝั่งไหนวะ อ้าวมันเสาสองวะไอ้เม็ก ผมต้องเรียกมันมา มันซ้ำว่ะ ไม่ได้เลยว่ะ ผมมีลุกเองอยู่นะเออ เห็นป่ะเวลาเราล้มถ้าฆาตกรยังไม่อุ้มเราอย่างเงี้ยเรายังมีลุกเองอยู่ถ้าผมลุกเองไอ้ไอ้นั่นอ่ะต้องอย่าเพิ่งแตก <laughs> พูดไปทันขาดคำ ได้อยู่เพื่อนรอแป๊บนึง โอเคมันอุ้มสวยสวยสวย ไปที่อื่นก่อน ตายพอดี อุ้ยตายยากติดต้นไม้ ลุกเองแล้วต่อไปลุกไม่ได้แล้วนะครับผมได้แค่เขาเรียกว่าอะไรฟื้นตัวเร็วนะครับผมสำหรับ perk ลุกเองนะใช้ไม่ได้ละเพราะใช้ไปแล้วเนาะ อาจจะรอดได้หนึ่งคนนะครับผมคือเซต perk อ่ะจัดไปอ่ะไม่ใช่ว่าจะแบบจุกได้ทุกตานะมันแล้วแต่ฝีมือคนเล่นด้วยนะครับผมแต่ว่า perk เป็นแค่อุปกรณ์ช่วยเสริมเนาะอย่างผมเนี่ยจุกไม่ค่อยเก่งนะครับผม เออ เออสวยเห็นปะ ฟื้นตัวเร็วอย่างเดียวนะครับผม ตอนนี้ได้แค่ฟื้นตัวเร็วนะ ขอเสี่ยงดูว่าจะเจอหลุมไหม โอเคลงหลุมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เรียกว่ามากับดวงว่ะวันนี้ <laughs> จี จี ครับผม จี จี เล่นดีทุกคนเลยนะเออ ก็ จี จี ทั้งเซอร์ทั้งฆาตกรเล่นดีหมดเลยนะครับ โอเคเป็นไงกันบ้างสำหรับเซต perk นี้นะชอบกันบ้างหรือเปล่าแนะนำ perk ลง rank EP นี้ ก็เดี๋ยวผมมาแนะนำใน EP ต่อๆไปรัวๆเลยนะครับผมสำหรับ perk เอ้ยไม่ใช่สำหรับช่วงแนะนำ perk ลง rank เนาะเห็นขอกันมาเยอะมากนะครับผม เห็นขอกันมาใน Discord แล้วก็ในเอ่อใต้คลิปนะครับผมใต้คลิปแบบคอมเมนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเออผมเลยทำให้เยอะๆเนาะเออ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผม <laughs> ลิ้นพันนิดนึงนะก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลย สำหรับวันนี้ผมขอตัวมาไปก่อนเฮ้ ลาไปก่อน